มีบทวิเคราะห์ที่พูดไว้น่าสนใจมาก
อืม
สะท้อนไปในทางเดียวกันเลยเขาบอกว่าหลังจากที่
ค่ะ
ภูมิใจไทยได้สสเพิ่ม2คน ก็ถือว่าเป็นบทสะท้อนความพร้อมการเข้าสู่สนามเลือกตั้งปี 69 ตามที่ผู้สื่อข่าวก็สอบถาม
ค่ะ
นะฮะ และก็เป็นที่น่าจับตาว่าผลการเลือกตั้ง2สนามที่เป็นสนามทดสอบความพร้อม2พรรคการเมืองใหญ่ ก็คือพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก่อนการเลือกตั้งใหญ่ต้นปีหน้า
อืมค่ะ
69 หรือก็ประมาณ120 วัน สนามทดสอบสำคัญทั้ง2สนามในภาคอีสานก็คือศรีสะเกษ พื้นที่นี้ถือว่าเป็นเขตภัยสงคราม มีกระแสคลิปสะเทือนแผ่นดิน
อืม ค่ะ
คลิปอังเคิลนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
คลิปอังเคิลที่ว่านี้ติดตาตรึงใจไปชั่วลูกชั่วหลานแน่นอนเรื่องนี้นะฮะ ส่วนในฝากฝั่งภาคตะวันตก คือพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี แม้กระแสของอังเคิลเนี่ยคลิปอังเคิลจะไม่แรงเท่าพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา แต่ด้วยความเป็นเขตทหารผลการเลือกตั้งถือว่ามีความหมายครับ
ค่ะ
นะ ชัยชนะของครูอีฟจินตะวันไตรสนกุลสสศรีสะเกษพรรคภูมิใจไทย1ตอกย้ำในชัยชนะด้วย ชัยชนะของน้องดีมวิสุดาวิเชียรศิลป์ทายาทของคุณศักดาวิเชียรศิลป์
ค่ะ
2เนี่ยเป็นการสะท้อนภาพทางการเมือง
อืม
ระหว่างภูมิใจไทย
ค่ะ
ภายใต้การนำของ อนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
อืม
แล้วก็ยังสะท้อนความพร้อม ไปถึงความพร้อม อีกฝั่งหนึ่งของเพื่อไทยที่เพิ่งประกาศยกเครื่องพรรคและยกเครื่องประเทศที่สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยในตำแหน่งผอ.การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยประกาศเป้าหมายเก้าอี้สสข้างหน้า200ที่นั่งว่าจะเป็นเพียงการเคาะ
ค่ะ
ชามข้าวหรือใส่หมดแม็กของจริง ถ้าผอ.เลือกตั้งพรรคเพื่อไทย ตั้งใจจริงกับ200ที่นั่งนะท่ามกลางกระแสต่ำลง ตกต่ำในช่วงนี้เนี่ยต้องกล้าใส่หมดแม็กนักวิเคราะห์เขาว่าอย่างนั้นนะฮะเพื่อผลเลือกตั้งซ่อมกาญจนบุรีไม่พลาดเป็นการเรียกขวัญกำลังใจ แต่ผลก็ออกมาอย่างนี้ไงคุณจิตนะ
อืมค่ะ
ต่างจากพรรคภูมิใจไทยครับภายใต้การนำของอนุทินชาญวีรกูลสามารถกวาดชัยชนะทั้งสองสนาม การเลือกตั้งซ่อมก็เป็นการตอกย้ำว่า ภูมิใจไทยเป็นพรรคการเมืองขาขึ้นในตอนนี้เหมือนที่นักวิเคราะห์นักวิชาการหลายท่านเนี่ยได้ออกมาวิเคราะห์กันในช่วงนี้
อืม
ถือว่าเป็นพรรคการเมืองขาขึ้นประชาชนให้การยอมรับโดยเฉพาะการทำงานที่รวดเร็วฉับไวในมาตรการช่วยเหลือประชาชน ทีนี้ก็มีการมองกันว่าแม้เวลามีเพียง